Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because.
สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้มาเจอกับครูเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายน วันนี้ครูก็ยังอยู่ที่เรื่องการสร้างคำในภาษาไทยนะคะ เรายังใช้หนังสือเล่มเดิมในการเรียนนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดเกี่ยวกับการประกอบคำ ซึ่งเราได้เริ่มที่การประสมคำนั่นเองนะคะ ซึ่งการประกอบคำนั้นจะมีอยู่สามอย่างก็คือการประสมคำนะคะ หรือเรียกว่าคำประสมนะคะ และคำซ้อน สาม คำซ้ำนั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงคำซ้ำ ขออภัยค่ะ คำประสมไปนะคะ นักเรียนเข้าใจกันหรือไม่คะ และนักเรียนทำแบบฝึกหัดกันหรือยังเอ่ย ถ้ายังนะคะ ให้รีบกลับไปทำนะคะ เพราะวันนี้ครูก็ยังมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักเรียนได้ทำกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการสร้างคำใหม่ในภาษาไทย แต่เราจะไปพูดถึงเรื่องคำซ้อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคำซ้อนคืออะไร มีความหมายอย่างไร แล้วคำซ้อนมีกี่ประเภทนะคะ คำซ้อนก็คือคำที่เกิดจากการนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประสมกันหรือมารวมกัน แต่ละคำที่นำมารวมกันต้องมีความหมายเหมือนกัน คล้ายคลึงกัน หรือตรงข้ามกันนะคะ จะไม่เหมือนคำประสมแล้วนะคะ การนำคำผสมก็คือเอาแค่คำมูลสองคำมาผสมกันนะคะ แต่อันนี้เอาคำมูลที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายคลึงกันหรือตรงข้ามกันมาผสมนะคะ คำที่เกิดขึ้นจะมีความหมายใหม่หรือยังคงมีเขาความหมายเดิมอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าตัวอย่าง กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไง เมื่อนำคำว่าสูญและหายมาซ้อนกันนะคะ ถ้าเราคำนำคำว่าสูญและหายมาซ้อนกัน ซึ่งคำทั้งสองนะคะมีความหมายดังนี้ สูญนั้นหมายถึงทำให้หาย สิ้นไปนะคะ หรือหมดไปนะคะ หายหมายถึงสูญหาไม่เจอนะคะ ไม่ปรากฏหมด สิ้นพ้นจากการเจ็บป่วยนะคะ คำทั้งสองมีความหมายใกล้เคียงกันมากนะคะ เมื่อนำมาผสมเป็นคำว่าสูญหาย จึงเกิดความหมายว่าหายไป ซึ่งเป็นความหมายใหม่ที่มีความเฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่านะคะคำว่าชั่วหมายถึงเลวทราม ร้ายก็คือไม่ดี เหมาะเพราะจงใจฝ่าฝืนศีลธรรมหรือจารีตประเพณีนะคะ ดีหมายถึงมีลักษณะที่เป็นไปในทางที่ต้องการนำปรารถนานำพอใจ ความหมายของคำคู่นี้จะแตกต่างจากกรณีของคำว่าสูญหายนะคะนักเรียน เพราะทั้งสองคำมีความหมายตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่เมื่อนำมาซ้อนกันเป็นคำว่าชั่วดี กลับมีความหมายใหม่เกิดขึ้นว่าลักษณะที่เป็นกลางๆนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จหรือความดีนะคะ หรือไม่ดีก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของคำซ้อนกันบ้างนะคะ ประเภทของคำซ้อนมีด้วยกันสองประเภท คือคำซ้อนเพื่อความหมาย หมายถึงคำซ้อนที่เกิดจากการนำคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือคล้ายกันมารวมกันเพื่อช่วยเน้นความหมายของคำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปคำซ้อนเพื่อเสียง หมายถึงคำซ้อนที่เกิดจากการนำคำที่มีเสียงพยัญชนะหรือสระเหมือนกันมารวมกัน เพื่อช่วยเน้นเสียงให้สามารถออกเสียงได้ถนัดหรือฟังรื่นหูยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะคำซ้อนเพื่อความหมาย เช่น รูปภาพ สงบสุข ทรัพย์สิน อิทธิฤทธิ์ ชักจูง สร้างเสริม ป้องกัน ควบคุม จิตใจ ยิ่งใหญ่ ติดตาม ยอดเยี่ยม เกี่ยวข้อง รีบเร่ง แน่นหนา ลูกหลาน เจ็บป่วย เอ่อ ขออภัยค่ะ เจ็บไข้ ทุบตี ฆ่าฟัน หูตา หน้าตา ดูแล หยาบช้า นุ่มนิ่ม เลือกสรร เป็นต้นนะคะ เอ่อ เป็นต้นนี่ไม่ใช่คำซ้อนนะคะนักเรียน เอ่อ คำพวกนี้นะคะก็คือคำซ้อนเพื่อความหมายนะคะ ก็คือคำที่มีความหมายคล้ายคลึงกันมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็เกิดเป็นความหมายขึ้นมา ต่อไปเรามาดูคำซ้อนเพื่อเสียงกันบ้าง เกะกะ เก้งก้าง ก้าวก่าย จริงจัง ชิงชัง เร่อร่า เยิบยาบ อุบอิบ โรยรา มอมแมม มัวเมา รอนแรม โง่เง่า ทักทาย ฟุ่มเฟือย พับเพียบ ยัดเยียด งอแง ยุ่งยาก ลบหลู่ ปนเป พื้นเพ ยากดีมีจน ข้าวยากหมากแพงนะคะ สังเกตได้ว่าตอนแรกนะคะจะมีแค่ตัวอย่างแค่คำซ้อนที่มีสองพยางค์นะคะ คำซ้อนที่มีหลายพยางค์ก็มีนะคะนักเรียนก็คือตัวอย่างในตอนท้ายนะคะคำว่ายากดีมีจนข้าวยากหมากแพงนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีคำซ้อนแค่เพียงสองพยางค์นะคะ หลายพยางค์ก็มีนะคะ คำซ้อนบางคำนะคะ เช่นคำว่าบ่ายเบี่ยง ปลดเปลื้อง มุ่งหมายนะคะ คำเหล่านี้เมื่อพิจารณาความหมายของคำที่นำมาซ้อนกันนะคะ จะพบว่ามีความหมายใกล้เคียงนะคะ และเมื่อพิจารณาด้านเสียงของคำก็มีเสียงพยัญชนะต้นที่เหมือนกันด้วยนะคะ แสดงว่าคำทั้งสามคำที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ มีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งคำซ้อนเพื่อเสียงและคำซ้อนเพื่อความหมายนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดู ความหมายของคำซ้อนบ้างนะคะ การนำคำมาซ้อนกัน มีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือการเน้นความหมายของคำที่เกิดขึ้นใหม่ให้ชัดเจนขึ้น แต่มีคำซ้อนบางคำที่มีความหมายคงที่ คือความหมายไม่เปลี่ยนนะคะ จากความหมายเดิมในคำที่นำมาซ้อนกัน นอกจากนี้ยังมีคำที่มีความหมายขยายออกมากขึ้นจากความหมายเดิมของคำที่นำมาซ้อนกัน และอีกลักษณะหนึ่งเรียกว่าความหมายเปรียบเทียบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะคำความหมายคงที่ เช่นคำว่าแก่ชรา ก็ยังหมายถึงสูงอายุนะคะ จิตใจหมายถึงใจอารมณ์ทางใจ บ้านเรือนก็ยังหมายถึงสิ่งปลูกสร้างสำหรับที่เป็นอยู่อาศัยนั่นเองนะคะ ต่อไปความหมายขยายออก เจ็บไข้หมายถึงอาการเจ็บป่วยทั่วๆไป มิได้หมายถึงเฉพาะเป็นไข้นะคะ ทุบตี หมายถึงทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตี ชกต่อย เตะ มิได้หมายถึงการทุบหรือการตีเท่านั้น ถ้วยชาม หมายถึงภาชนะต่างๆ มิได้หมายถึงเฉพาะถ้วยหรือเฉพาะชามเท่านั้นนะคะ ต่อไปความหมายเปรียบเทียบ อยู่กิน หมายถึงการดำรงชีวิตฉันผัวเมียนะคะ ต่อไปอุ้มชู หมายถึงการประคับประคองเลี้ยงดูยกย่อง ค้ำจุน หมายถึงอุดหนุนให้ดำรงอยู่ได้ ดูดดื่ม หมายถึงซาบซึ้งนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับคำซ้อนก็มีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ คำซ้อนไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน ก็คือนำคำที่มีความหมายคล้ายคเคียงกัน หรือคล้ายคลึงกัน และตรงกันข้ามกันมาสะมาผสมกันนั่นเองนะคะ ก็เลยเกิดเป็นความหมาย ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำลงในเล่มสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนจับคู่คำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกัน นำมาสร้างให้เป็นคำซ้อนที่ถูกต้อง เรามาดูทางซ้ายกันก่อนนะคะ ทางซ้ายมีคำว่าทอ ผา ไข มาด ซื่อ ช่อง สอน อ่อน กับ พา เดี๋ยวเรามาดูทางขวากันบ้างนะคะ ทางขวามีคำว่าแก้ บ้าน นำ เยา ภู มุ่ง ย่อ กัน ตรง สั่ง นะคะ ให้นักเรียนนำคำทั้งสองฝั่งนะคะ มารวมกันให้เป็นคำซ้อนนะคะ และให้เกิดความหมาย นักเรียนอาจจะนำคำทางซ้ายมาต่อคำทางขวา หรือเอานำคำนำคำทางขวาขึ้นก่อนแล้วคำทางซ้ายต่อหลังก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องซ้ายขึ้นก่อนตลอดนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ที่มันซ้อนกันแล้วเกิดความหมาย คุณครูว่าไม่ยากนะคะ เรียนทำได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมนะคะ เอามาส่งแล้วเราจะมีคะแนนให้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ